เป็นวันที่19เด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อค่ะ
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังนะคะ มื้อนี้เฮาอยู่ไสเนาะมื้อนี้เฮาอยู่ไสเจว่า
บ้านหนองไผ่
มื้อนี้มากับเจว่านะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจว่านำหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่มีไผไปเป็นหมู่ก็เลยชวนเพิ่นมาเป็นหมู่นะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจว่านำแน่นะคะ มือใหม่หัดขับนะคะ มื้อนี้นะคะกะมาอยู่สวนคุณตายุทธ นะคะท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศอยู่สวนยางอีกคือเก่านะคะ เป็นหยังคือว่ามาชมบ่เพราะว่าเพิ่นกะเฮ็ด เพิ่นสิปลูกเห็ดนะคะท่านผู้ชม เพิ่นเตรียมการไว้เนาะ เพิ่นได้เฮ็ดสองโรงแล้วลงทุนหลายอยู่เด้อท่านผู้ชมเนาะ คันไผอยากรู้รายละเอียดกะจังว่ากันเนาะแต่ว่าตอนนี้มื้อนี้นะคะ
จะได้
เป็นวันที่ 19
จะได้ทายอยู่หรอกกันเก็บเฮ็ดจะได้ทายอยู่หรอก
นะ ถ่ายเห็ดเนาะเอาลงเห็ดเนาะ
19 พฤษภาคมพศ 2564 นะคะ มาบรรยากาศตอนแรกโอ้ยคือดีแต่มันบ่ฮ้อนเนาะ ยามมื้อแลงมันบ่ฮ้อนไหม
โอ้อยากเห็นเห็ดออกนี่ คือขาจนโพนอยู่
เออเขาว่าออกมาเจ็ดอยู่แล้ว
ครับ
เจ็ดอยู่ปุ่นก็ออกมาตัด
เดี๋ยวสิมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมเฮากะ ได้นำเงินนะคะ แฟนคลับโชคดีนะคะ จากตัวเลขของคุณตานะคะก็เป็นเลขความฝันแน่ละกะขึ้นแต้มลงแต้มแน่นะคะกับจากคนโชคดีนะคะ
อาจารย์อยู่บ้านเฮาก็ถือตกไปตีวิธีเด็กนี่ตี 7ตี6
ท่านผู้ชม
7
7 9
6 9
ก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะมื้อนี้ก็ได้นำเงินมาให้คุณตานะคะท่านผู้ชม
อาจารย์บ้านมูล บัดอาจารย์ยุทธก็คือบ่ถือ
<laughs> อาจารย์ยศสื่อตรง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับมื้อนี้นะคะ
รู้แล้วรู้รอดอยู่ พี่กระดาษอยู่พี่โอ้นั่นยาสูบอยู่พี่ เยี่ยน
มาแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมกะ
มีกระดาษอยู่บ่
คุณหน่อยนะคะ ฝากให้คุณตายุทธนะคะ200
พี่
บาทนะคะ แล้วก็อันมีอีกผู้หนึงไหมค่ะ เจ๊ตังจำซื้อบ่ได้เขียนซื้อผัดบ่ได้เอากระดาษแผ่นนั้นมานะคะเพิ่นมอบให้คุณตายุทธ 500
ยืนเอาก็ได้ดอก บ่พ่อพี่ยังบรรยากาศดีสวนยางพี่
ว่ะคืออยู่
ค่ะ บ่ได้ลืมเด้สุข่อยวางแผนว่าสิมาอีกเนาะ
โอ้มันดีแล้วมันดีแล้ว
มีดเขาบ่ได้ลืมเด้อมีดก็อยู่นี่
ดีดีดี
มีดข่อยก็อยู่นี่เนาะ
ดีใจจนลืมศาสตร์เนาะคืออยู่
ว่าอันจะเอาเงินมาให้เจ้านี่ละเอ้าคือมีหมองนั่งบัดนี้
โอ้ย
ป้า ดท่านผู้ชม
มันไอเดียออกมาเรื่อย
โอ้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ คุณตายุทธแสดงว่าเอายุทธเจ้าไปเฮ็ดให้ข่อยในเด้อเถียงหน้าข่อยอยู่หัน
มีเวลาว่างหรอกเพราะว่า
นะ
ออกเทเลก็พอแห้งอ่ะ
บอกไปเรียกว่าแห้งแล้ว
โอ้ท่านผู้ชม
เอากินแน่กินแน่ตัง
กินน้ำในเด้อ อยากอยู่สิกินน้ำอยู่เด้
เอานั่นในมีด
อ มีดคอยเอาไว้นี่แล้วคอยวางยาไว้ก่อน
นั่นล่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมค่ะอ่ะบอกไม่นะคะสำหรับ แฟนคลับแฟนช่องนะคะก็ได้ร่วมนะคะ เป็นน้ำใจนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะให้คุณตายุทธ เพิ่นว่า
บ่ให้เห็นหน้า
บ่ได้ถือตาบ่ได้ถือหลายก็เลยบ่ได้ให้คุณตาหลาย
โอ้ยบ่ให้เห็นหน้ายันเขายิง
ให้200นะคะให้200นะคะ
บอกเลขแม่น
แล้วก็
ถ้าจะบ่ให้ไผเห็นหน้าพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
มีอีกผู้หนึงนะคะเพิ่นโอนมาให้ 500นะคะแอดมินจำซื้อบ่ได้นะคะก็เดี๋ยวสิลงซื้อให้ใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ
ยินแต่เสียงก็พอ
สำหรับมื้อนี้อ้าวพ่อถนอมอยู่ไสเอิ้นเล่ามารับเงินเนี่ย
บอกหลานไปรับบ่ได้บ่
เออ
ยังบ่ได้ไปไล่หมอง
ขี่มอไซค์ไปเอิ้นเล่าเนี่ย
เข้าไปในบ้านนะก็ได้ดอก
เออก็มันบ่ได้คำมันบ่ไปหยังออก
บ่เราอยู่บ่ล่ะ
เออ
ไป
โอ้ค่ะ
ไปได้อยู่บ่ห้องบ่มีดอกเนาะ
อันที่
ว่าผมอยากขนมให้หลานนะ
โอ้
แม่น
ซื้อขนมให้หลานหอบ
ค่ะค่ะพอดีแล้วสิได้เอาขนมไปให้ร้านนะคะแฟนคลับแฟนช่องกะเอาเงินให้เจ๊ตังซื้อขนมกะแจกยายมาแต่น้ำทางเพียละค่ะแล้วก็จะเอาไปให้ลูกอันเซียนสมไส้น้ำเนาะ
เออผู้เดียวไปหั่นล่ะ แม่น
ปานกันกินบ่หลายท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นให้มาเฮากะ ให้ไปเนาะให้ไปสุกูสุคน
โอ้กินยาแดงเนาะออก
ครับ6 9 7 9เนาะกันนิดเดียว
เปรียบเปรียบ
ผู้ใดสื่อเป็นความฝันน่ะตรงเป๊ะความฝัน7 9ตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
ก็ความฝันล่ะมัน
ห้องพอแดงแห้งเขาทั้ง3โต
ขวีเบิดเนาะ
หาจับกบอ่ะ หา7 9ตรงๆเลย
ขวีไปจังว่าโอ้เรียกฝันบ่เอาเรียกอันนั้นเพราะว่า
มันใจเลขสูตรคำนวณ
ฝันประกอบกันยังสิคักได้แม่นว่าล่ะ
ครับแมนอยู่
ค่ะ
มัน6 9กับความฝัน ผมว่า7 9กับความฝันเห็นพระกับ
แมน
พระผู้เฒ่าเฒ่าก็น้ำเก่าเนาะ
ครับ ตรงเป๊ะเป็นยังวะ แต่ไปมั่นใจเด็กสูตรคำนวณ
เออก็บ่เบิดหลายหรอกประมาณหมื่นกว่านี่ล่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้นะคะท่านผู้ชมกะคุณตายุทธกะ เพิ่นกะหายแล้วนะคะถ้าไผบ่ได้เบิ่งคลิปเก่านะคะเอามาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้คุณตายุทธเว้าตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังใหม่อีกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคลิปเก่าตัวนั้นบัดนี้เอาเงินมาให้
เออนั่น
คุณตานะก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีกจักรอบเนี่ย
258
258ค่ะ คุณตายุทธบ่ทันได้ฝันมันบ่งวดนี้คือจังได
หมอท่านในฝันหมอใกล้ๆพุ่นละ
ครับ
จังสินั่น จ
มอเด็กที่อัอกจังมาอีกจังมาย่ำอีกที่หนึ่งเนาะ
งฝัน ก็หมอ
ครับ
เลขออกจังมืออื่นมันอยู่ฝันอีก2 มื้อหรือมื้อหนึ่งขึ้น
ครับ
ที่นั่น
ฝันก่อนฝันซ่าขันฝันก็คือให้บอก โอเคบ่
โอ
แอดมิ
จับสอง
เค
นก็สิได้มาตามเนาะ
โตเนี่ยตาหยุด
ฮะ
จับสองโตให้แน่ทีมักในใจของตาหยุดน่ะมักตัวใด
มัก 8558เท่านั้น
8558บ่
มัก5885ครับ
ต้น
8558นะคะท่านผู้ชม
เอาก็สับ
ครับ
ล่างเอา2882แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดมากับฝากไว้ซื้อเอาเด้อครับเด้อมันสิอันก่อน
จะมาปติมก้อนอยู่ละ
ครับ
น้องห่างกันเต็มเด้อทั้งบ้านเฮา
ครับ
ซื้อสองผิดบ่
2882
ว่าบ้านเฮาสิแยกนี่บ่มีแต่บ้านเฮาเนาะซื้อ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เบิ่งอันนี้
ครับ
เออคำยังความ
กัง
ผมถือก็ได้เป็น5-6 แสนลางคนบันแจงผู้เขามีเงิน
แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็บางคนเขาเจ้า
ครับ
ถืออยู่
เขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือได้จ้ะ
เขาเจ้าซื้อ
แม่นิดเดียว
คุณแล้วมัน
เป็นนะคือถืออยู่แล้ว
เนาะแต้มเดียว
7997
6 เก่า
เฮา
เต็มๆ
กับ7
เป็นยิ่ง
เด้อันนี้
เก่ามันก็แต้มเดียว
ยิ่งตรง800,000ลูกมาตอนไปเลยมันก็โอ้
ระดับอาจารย์นี่คือยิ่งตรงเฮ้ย
ย
เลขฝันน่ะเข้าเต็มเลย
เนาะ
แม่น
เลขสูตรพี่นะของเพิ่นแต้มหนึ่ง
ค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าบ่ค่ะ
มันใจคือเก่านะมันบ่ไปทางไหนเลขสูตรเนาะ
บ่
ถ้าอยากมัน
ครับ
เออ
ถ้าอยากให้มันคักไปหาพญาถนอมจังเว้า
นี่
ครับ
บอกแล้ว
เลขา
เลขาเนาะ
บอกให้เอาเลขามานำ
กับหมอพุ่นละจะมาอีกหมอจะจ่อจัก10มื้อหรือจะหยังก็มาตลอด
เพื่อฝันเกี่ยวฝันหยังนี่เนาะว่าเลขสูตรคำนวณแล้วอยู่แล้ว
ซาใจอยากเอิ้นเลขามารับเงินนำได้เดี๋ยวนี้
เนื้อให้ล่ะหลาน
สิเนาะ
ก็มันก็
ไปรับบ่ได้บ่
โอ้ยเรายาก
บ่ใครอันไหนเนี่ยมันก็บ่ได้ใครมานี่ทั้งนี้ออกมาทางเขาไอเอ็น
บอก
จิบเฮ็ดพี่
อาจารย์เพิ่นบ่ได้เข้าทางดำได้อาจารย์ลบเข้าทางแดงตลอด
<laughs> ทางอ้อม
เออแม่นอยู่
ก็จีนนะ
แทนที่สิสืบอันพ่อถนอมมาเฮาอันขนมจะเอาไปส้มซ่าที่หลังให้เราออกมาคุยกันแต่นี่จักหน่อยนี่
เราไปเพื่อนนั่นผุนยามาออกมานี่
อีหลี บอก
มันสิโดนมันคือสิบูซ่าบ่ได้บูซ่า
บา
ทำแล้ว
ไก่มื้อนี้แล้วไก่ก็ว่าท่านในนั้น้นี่
โอ บ่ทันได้เฮ็ดน้ำไก่น้ำกา
เก็บไก่เก็บไก่นี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็น
โอ้ยอย่าว่าเอาใจคลิปเขาหลายเลย
ตา แต่ว่าเลขตัวเลขก็ยืนยันตัวเก่าอยู่
ก็ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ
ครับ ก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
มันไปไสมันบ่ไปออกนั่นก็พวกนี้นั่นก็มาเอาดิ
ครับ
ค่ะมีคน
ตายัง
ก็มีคน
มาอยู่บ่
ยืนยันแม่นบ่นี่
มาถามในหลายคนบ่
ยังยืนยันว่าเอาหินทับไว้แม่นบ่นี่
แม่นคือเก่ามันบ่เขวออกเลข
ค่ะ
ครับ
สูตรมัน แม่นฮอดมื้อก็ สามตัวนี่คือเก่า
มีคนมาถามหลายบ่คุณตา
โอ้ย4-5คนนี่มื้อนี้
ครับ
เฮ้มื้อนี้บ่
บ่
มาถามจากปากคุณตายุทธเลย
ตัวใดล่ะปล่อยค่ะ
ก็ตัวนี้ล่ะ
อ๋อเอาฟังไว้เด้อค่ะพี่น้อง
บอกตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่า
คุณตาเพิ่นก็ให้ตัวเก่าแล้วค่ะมีคนมาถามนะคะ
ก็ฝันบ่ทันในนั่นความฝันบ่ทันมันบ่ทันได้
ครับ
แต่
แน่นอน
เพื่อฝันเกี่ยวเนาะฝันเกี่ยวกับตัวเลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ว่าความ ฝันหักคิวดีอยู่ของหัน
ก็คอยมาย้ำอีกทีหนึงเนาะคุณตาเนาะ
โอ้ยฝันเห็นพระ2-3มื้อพุ่นเนาะ
คักอยู่เด้อค่ะเนาะ
คนได้เบิ่งเขาก็โชคดีหันคนบ่ได้เบิ่งเขาเจ้าก็ว่าบ่ถือตัว
คนที่บ้าน แม่น
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
เราบ่ได้เบิ่งคลิปลาว
ผัดบ่ได้สนใจเพิ่นหินนี่ล่ะว่าโอ้ย เลขฝันก็เขวบัดก็ห้วย
ฟังคือกันกับอันพ่อแดงเนาะฝันคิวแล้วผัดบ่เอาสามตัวมึงเกิง
นั่นล่ะ นั่นน่ะก็ เอาที่สูตรตัวนี้
ครับ
ถ้าว่าต้องเคยได้เนี่ยหลังจากบัดเฮาสิซื้อผักบ่เข้าเด้ความฝันก็ได้เพิ่นแดงก็ได้
ฝันว่าได้
นี่
ครับ
เอาแล้วฝันว่าจับกบความจริงของเราก็หา 79นะแม่
มือกะห้าจับกะเจ็ด
มือก็หา
กบกะเก้า
อ๋อแม่น
น่ะ
เต็มเป๊ะเลยดิ
คันเฮาตีจังซั่นแม่นมันแม่นมันออกมาว่าจังนี้แม่นว่า
ลาวผัดบ่
ครับปกติเขาก็ตีแบบนั้นดิแต่
มัน พี่
เราบ่
ว่า
กบก็เป็นเก้าตลอดล่ะ
ครับ
แม่น
กบกัน
เอาเราบ่ตีความฝันเราเลยเด้เราบ่เอา
ตีเราเอา 9229เลย
ว้าวตัวเท่ากับว่าจับกบจับหยังกับ
อันมือเว้าความฝันเราก็ยังว่าเราบ่สนใจความฝันเจ้า
ได้กบ
เออ
ครับเรามั่นใจในสูตรคำนวณ
ฟังมันเป็นจังซี่เด้ตายุทธหนูว่ามื้อนั้นเราเห็นเหรียญน่ะหนูว่าหนูคิดในใจว่าโอ้ยเราบ่น่าเก็บเหรียญคันเก็บเหรียญมันสิบ่ได้เงินหนูว่า
ฮะ
เราเห็นเหรียญ
เป็น
เก็บเหรียญ 10มันแหม่
10 ต้องให้ผู้หนูทายอยู่ของ
อยู่ไส
เราว่าเราเก็บเหรียญ10ได้นี่พศนี่ล่ะ2555แหม่
ผู้ทาย เออ
เย็นจิบอยู่นี่บ่
คัน
บ่อยู่พูนอยู่เพิ่น
พูน อยู่พุ่นละอยู่เถียงบ่ฮู้อยู่ไสนี่ล่ะหนูว่าเอ้ย
โอ้
ในใจหนูก็บ่ได้อันว่าดอกว่าหนูว่าเราบ่น่าสิเก็บเหรียญคันเราเก็บเหรียญเราสิบ่ได้โชคก้อนใหญ่เห็นแหม
ห่วยมันก็เห็นเงินเนาะเพิ่นก็เอาเบิดนั่นน่ะ
ไม่มันเกี่ยวกันอยู่เด้บางคนถือเคล็ดเด้
ก็สิมีสวน แม่น
บางคนถือเคล็ดเด้แต่หยุดเอาบ่แม่นเว้าอีหลีเด้นี่
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะ
เงินก็บ่เอาก็บ่แม่นเดี๋ยวเฮ็ดนำคำบ่ซั่นเอาให้ผู้ใหม่ก็คืออยู่เนาะซั่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเหรียญ
เก็บได้ก็ให้ผู้ใหม่ไปเลย
เอาให้ผู้ไม่ถือ
ทานไปก่อนเนาะ
ก็บ่
เพื่อแรกเอาว่าลาบก่อนไง
ได้คิดจังซั่นแหละ
ข่อยเห็นเหรียญบาทเหรียญ10ข่อยบ่กล้าเก็บแบ่งเศร้าแบ่งหยัง
บ่เอา
ข่อยบ่เอาอีหลีเด้ข่อยถือเคล็ดแหม
มีโทษ
บ่แม่นคันเฮาเอาแล้วเฮาสิบ่ได้โชคใหญ่แหม
มันบ่ได้คิดจังนะโอ้โชคมาแล้วเพราะว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่
ได้ก่อนแล้วเพิ่นว่าแล้
<laughs> เอาก่อนนะเจ๊
มันแล้วแต่เด้
วจะคิดไปคิดมันนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
สูตรไผสูตรมันอีก
แล้วแต่เคล็ดไผเคล็ดมันนะคะ
แม่นแม่น มันก็จังอันนั้น
ฟันธงตัวเก่าเนาะคุณตายุทธเนาะ
ลางคน ก็ตัวเก่านี่ล่ะมันบ่ไปทางไหนเนาะ
258
258ก็
ครับ
กลับหน้ากลับหลังเอาเนี่ยลางเทื่อก็
ครับ
822
ตรงผู้นี้ล่ะเขา
ครับ
ค่ะ
เบิดทั้ง3ตัว ปีก็มีลางเทื่อ
ครับ ครับ
อืม
258ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมักคักๆก็มัน5885นี่ล่ะ
ครับ
มาคักๆตัวใดก็
5885นี่ล่ะ
5885ค่ะ
ค่ะ
เอาแนวทางไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หมอมือก็มาใหม่อีก
เพิ่นว่า ฮอดมือมาใหม่เพราะว่าเธอฝันบ่
เธอมันได้ตัวเลขเนาะหันนี้เพื่อจะฮอดพุ่น
ก็เตือฝันกันเตือฝัน
เพื่อความฝันประกอบกันนะคุณตาเนาะ
ก็จิ ก็จิบอก
ครับ
ความฝัน
ครับ
เธอฝัน
คือมื้อนั้นก็อยากได้ความฝันเจ้าความฝันเจ้า
เออก็คือ เราฝันหาพระน่ะแล้วเราบ่ได้ว่าอยากฝันฝันเห็นพัดดอกพัดลม
ห้ามเป็กเด้อ
วัดเอาไว้ในนี้ตัวนี้แม่นบ่
แต่หยุด
หากบ่ได้สนใจว่าซื้อ
ครับ
ไปที่มันนั่นหมดฮะ
นี่ยินบ่
แม่นอยู่ครับ
เจ้าจะเป็กหลายเด้มันสิบ่ฝัน
ฝันเห็นพัดลม
บ่ปีกเจ็บแขนมัน
นี่
เนี่ยเห็นบ่
นอนทับ นอน
บ่เห็น
นอนทำบ่
บ่ไกลนะนอนแต่ปูนเย็นๆมี
แปลกไผ
โอ
ยังขึ้นกัน้
บ่
โอ
ครับ
เขียน้
บ่ได้นอนเสือบ่
เสื้อก็มีอยู่บ่นอนหัวมันน่ะ
แล้วนอนไสเดี๋ยวนี้นอนอยู่พระตำหนักคืออยู่พุ่น
โอ้ก็ปุ่นล่ะ
ก็มอบอันนั้นให้เพิ่นซักบัดเนี่ยมอบ
ค่ะ
ที่ แฟนช่องที่ได้มอบเงินมาให้จำนวน700
ค่ะ
บาทเนาะ
ค่ะเอา
มื้อนี้ก็มาให้คุณตายุทธ 700บาท
ลูกกันมอบเดี๋ยวสิอัน จะเอาให้เดี๋ยวนี้แหละแต่ว่ามันเป็นแบ่งอันนี้นะจะสิแลกไหม
โอ้บ่ได้เตรียมพร้อม
ก็ยังว่าอยู่นั่นนะก็บ่เป็นหยังนี่นะเขาไปเอาอยู่ที่เฮือนนี่ละเจ้าให้เพิ่นเดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าตายุทธรับรู้แล้วเนาะว่าจะเอาให้นั่นล่ะ
เอาเลขมาให้น่ะนะ
เพราะว่าสิแลกเงินอยู่กันยังวะ ข่อยยังบอกให้เจ้าไปเอิ้นตาหนอมมาเขาจะฝากแลกเงินเจ้าบ่เข้าไป
ไปแลกกันร้านค้าเลยตัว
มากระสันที่ไปแลกให้
บ่เข้าไปพอดีไงพร้อมกันก็ไปเอาพุ่นก็ได้
บอเอาไว้ที่
โอ้ยเธอจะเข้าไป โชคลาภ
ค่ะ
เออ
ต่อไปซุ่มที่มานี่ก็ได้
ครับ
ให้โชคแน่ลูกหลานแห่งบ่มีหยังอยู่
โอ้ยบ่บอก บ่บอก
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ใส่กันนอกเลยบ่หัน
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
เออ
ที่มีน้ำใจให้อาจารย์ยุทธนะคะ
ผิดแล้ว
กับเจตังนะคะท่านผู้ชม กะ คนเฮ็ดสูตรก็คือคุณตายุทธก็ขอให้คุณตายุทธนี่
เออนี่ล่ะผู้เฮ็ดสูตร
เฮ็ดสูตรให้มันเข่าๆนะคะก็สิได้แบ่งปันโชคลาภเพิ่นอีกคือเก่าคารวะอาจารย์คือเก่านะคะท่านผู้ชม
อืม
เจตังก็ขอเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ฝากให้คุณตายุทธนะคะ จงมีโชคลาภต่อไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
งวดต่อไปก็ให้ถึกอีก